โอเคครับ ก็ก่อนอื่นสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนเทคนิคเพิ่มเติมครับ ก็คือ จะทำให้ วิธีที่จะทำให้ลงมิกุได้เร็วขึ้นนะครับสำหรับสาย Force Master นะ ก็ตอนนี้ผมก็ดูรีบๆนะครับ คือจับเวลาอยู่ด้วยครับ ตอนนี้ว่าผมจะลงกี่นาทีนะครับ ก็ตั้งแต่วิ่งมานี่ก็ผ่านไป 25 วิละ โอเคครับ ก็วิ่งรันตามปกตินะครับ ตอนนี้ บอสกระเบนแนะนำสายน้ำแข็งนะครับไวกว่านะครับ เพราะบอสกระเบนเลือดไม่เยอะนะครับ โอเคนะครับ ถึงแล้ว ตรงนี้นะครับ เราจะล่อบอสกระเบนครับ ไปอยู่ข้างๆน้องลูกน้องมันนะ จะได้เร็วขึ้น เหตุผลเพราะว่า skill LE เราเยอะนะครับ อ้าวกดผิดนะ โอเคครับ แล้วกด2แช่เลยครับ แล้วลูกน้องมันก็จะตายไปหนึ่งตัวครับ มันก็จะสบายเรา อ้าว ผมลืมเปลี่ยนเป็น ผมลืมเปลี่ยน skill 2นะครับ ไม่เป็นไรครับ ลืมเปลี่ยน skill 2เพราะเมื่อกี้ผมไป PVP มา ก็ ไม่เป็นไรครับ ช้าไปนิดนึงครับ ลืมเปลี่ยน skill 2ครับ skill คลิกขวาครับไม่ใช่ skill 2 skill ขวา ก็ว่าตีช้าๆนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ช้ามากนะครับ โอเคครับ ผ่านไปแล้วครับตัวแรก นี่ก็กระโดดข้ามเลยครับ หลังจากรู้เทคนิคนะครับ ว่าถ้ากระโดดแล้วมันจะไม่ติ้งนะครับ กระโดดไปเลยครับ เห็นไหมครับ ไม่ต้องอ้อมไม่เสียเวลานะครับก่อนอื่นเราจะมาเปลี่ยนกันก่อนนะโอ้โหลืมนะครับ เมื่อกี้ไป PVP มาเลยเปลี่ยนตรงนี้เป็น skill แรกนะครับ โอเคใช้งาน แต่ว่าเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนอยู่แล้วนี่เราจะเปลี่ยนเป็นธาตุไฟนะครับตรงนี้ หลังจากบล็อกกระเบนไปก็ไม่จำเป็นต้องใช้ธาตุน้ำแข็งแล้วนะครับผม โอเค บินบินนี่ชุดก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับเนี่ย ชุดก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ <laughs> พอดีว่าจะนอนแล้วด้วย ก็เลยรีบหน่อย โอเค บินแล้วครับ เหมือนกับคลิปที่แล้วที่ผมเคยสอนแหละครับ โอเค ตรงนี้กระโดดข้าม ตรงนี้ข้ามมาเลยครับ โอเคข้ามแล้ว รู้สึกเหมือนจะมีมอนตามมานะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยข้ามมันนะครับ มันก็ไม่ได้ช้าเท่าไหร่นะ โอเคครับ ตอนนี้กี่นาทีเนี่ยเกือบ4 นาทีแล้ว ปึ้ง ปึ้ง โอเคครับ ก็คือใช้น็อกดาวน์ครับ แล้วก็กด skill 4-5 เลยครับ มันจะได้เร็วๆนะครับ เอ้า กดผิด คือเวลาผมกดอัดคลิปนี่ เวลาอัดคลิปนี่คือจะ lag นิดๆนะครับ จะเป็นเพราะคอมผมมัน ไม่ ได้ high อะไรสักขนาดนั้นนะครับ โอเค เรียบร้อย รอวิ่งครับ โอเค ข้ามมาเลย โอเคครับ บินกลับนะครับ ถ้าเกิดติ้งมาแล้วก็บินกลับที่ตรงข้ามครับ โอเคนะ โอ้ยังจะตามมาอีกครับ ช่างมันเถอะ โอเคครับ หนีมาเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ มันเสียเวลา เราพลาดก็ช่างมันครับ เฉลี่ยของผมน่าจะอยู่ที่ประมาณ 13 นาทีนะครับ วิ่ง อุ้ย อะไรวะเนี่ย ช่างมันครับ โอ้โห เหมือนเดิมครับ น็อกดาวน์แล้วก็ 4-5 ครับ เรียบร้อย เอาค้างอีก เฮ้ย มันจะอะไรนักหนาว โอ้โห ครับ คอมโบไปเลยครับ ตาม คอมโบตามปกตินะครับ อ๋อกด skill ไม่ออกนะ เวลาผมอัดคลิปก็จะ lag ๆนิดๆนะครับ ผมรู้สึกได้เลย เวลากด skill ไม่ออกนี่เป็นอะไรที่แบบ รำคาญสุดเลยครับ <laughs> สามารถกด X เพื่อ X ของธาตุน้ำแข็งเพื่อยกเลิก skill ได้นะ เพื่อยกเลิก skill ไอ เป้าหลอกมันได้ โอเคครับ ตายแล้วครับ ตายอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าผมไม่ lag นี่จะตายเร็วกว่านี้อีกครับ บางที มีบางครั้งที่ผมฆ่าไอ้แม่ครัวนี่โดย มันยังไม่ทันใช้ ulti ด้วยซ้ำนะครับนะอ้าวผมไม่เข้าใจนะครับว่าอาจจะเป็นเพราะเน็ตผมมั้งครับ ตอนนี้ มันพออัดคลิปที่ไรก็เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย ก็ตรงนี้ไปอยู่ในเวลารวมเลยนะครับ ไอ้ที่ load screen เนี่ยเพราะปกติมันจะไม่มีนะครับ แต่พออัดคลิปแล้วมันก็ lag ซะงั้นนะครับ <laughs> ครับรอครับ รอเกตนะครับ จะได้วิ่งยาวๆ โอเค ข้ามปกติเหมือนคลิปที่แล้วเลยครับ สัก 3,000 นะครับตรงนี้ โอเค ไปเดินนับเดิน ตอนนี้ก็9 นาทีแล้ว ไม่อยากจะให้เกิน 15 นาทีต่อรอบนะครับ บอกตรง เกิน 15 นาทีไม่คุ้มครับ <laughs> เสียเวลาเรามาก โอเคครับ ขึ้นมา โอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าประตูแรกนะครับ มันจะได้เร็วขึ้นหน่อยนึงนะครับ โอเคครับ โอ้โหโดนดึงมันกด Q ไม่ออกครับเมื่อกี้ ปกติแล้วพอผมใส่ combo กดดาวตกไปแล้วผมจะกด Q กับ E เพื่อ หลบมันนะครับหลบ skill มันแต่มันกดไม่ออกครับ มันจะดึงอย่างเงี้ยนะครับ มันหน่วงๆครับผมไม่ชอบเลย ตรงนี้นะครับเราก็จะเน้นตีแถวๆนี้นะครับ อ๋อ โอ้พลาดนะคือถ้าเราตีข้างหลังนี่ จะเห็นว่าลูกน้องมันไม่ค่อยจับนะครับคือลูกน้องมันจะมองไม่เห็น แต่เมื่อกี้ผมยืนใกล้ลูกน้องมันไปหน่อยนะครับ โอเคครับผม กี่นาทีเนี่ย11 นาที ข้ามมาเลยครับข้ามมาเลย กระโดดขึ้นกระโดดลงแบบนี้ครับมันจะได้มองไม่เห็น โอเค มาแล้วครับถึงมิกุแล้วนะครับ
어트랙션 퀘스트가 시작되었습니다.
แต่จะดูนะครับว่ามิกุนี่ใช้เวลากี่นาทีนะครับ ก็ยิงไปตามปกตินะครับมิกุ อย่างที่บอกครับถ้าเรายืนไกลมันก็จะยิงโง่ๆนะครับ เอ้ากดไม่ออกโอ้ย ไม่ โอ้ ครับตรงนี้เราจะไม่แช่แข็งนะครับเราจะใช้ QE หลบเอานะครับ ก็ใครเก่งๆแล้วก็จะทำแบบนี้นะครับ โอเคครับ ตีไปเรื่อยๆครับ ผมหน่วงจริงๆนะ คือมันกด skill ไม่ออกครับ น่ะกดมั่วด้วย ก็อย่างที่เห็นว่าผมจะไม่ใช้พัดลมนะครับผมจะไม่ไปดึงคันโยกพัดลมแล้ว โอเคครับ โอ้ กดไม่ไปจริงๆครับ ผมก็เซ็ง โอเคครับสตันลงมานะครับสตันได้นะครับ โอเคครับจบแล้ว ก็13นาที30วินะครับ ใช้เวลาฆ่ามิกุแค่นาทีครึ่งเองครับ แค่ก็จบแล้วครับคลิปนี้ครับก็มาสอนเทคนิค ลงเร็วๆครับนี่13นาทีกว่าเอง ก็เนาะ สิ่งที่ผมอยากได้ครับคือ นี่ครับ ผมอยากได้ เนี่ยอยากได้เนี่ยอยากได้ผมอยากรู้นะครับว่าไอเนี้ย มันหาจากไหนนะครับใครรู้บอกผมด้วยนะครับเนี่ยเสน่ห์เงินนะ คือผมหาไม่เจอนะครับว่ามันต้องไปอะไรยังไงที่ไหนนะครับ แล้วก็ผ้าปิดตานะครับผ้าปิดตาเนี่ยผมก็ไม่ได้สักทีนะครับลงมาแล้วกี่รอบแล้วก็ไม่รู้ ใครรู้ก็บอกหน่อยนะครับผมไม่รู้จริงๆนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ พอเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ